สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่แบบ อยากให้กำลังใจนะฮะ แล้วก็ถามไถ่อาการตอนนี้ดูแลอย่างดีที่ปิยเวชนะครับ ไม่ต้องห่วงคุณหมอดีพยาบาลดี ก็ ให้ดูแล้วกันครับว่าวันนี้ทำอะไรกันบ้าง เชิญครับ ขออนุญาตไม่เห็นหน้าผู้ให้บริการนะครับ อันนี้ก็ ยาป้องกันปอดนะฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ โรงพยาบาลดูแลดีครับไม่ต้องห่วง ข่าวก็คือข่าวนะครับ เข็มต่อไปนี้อะไรครับ
อันนี้จะเป็นยาค่ะ เรื่องของช่วยในเรื่องของปอดนะคะ เมื่อกี้จะเป็นน้ำเกลือไว้เกลือ
ครับผม
เดี๋ยวค่อยๆฉีดนะคะ เจ็บไหมคะ
ได้ครับไม่เจ็บครับ อันนี้จะดูแลปอดโดยตรง วันหนึ่งยังหลายเข็มอยู่เนาะ
ต่อไปจะเป็น
ออกไปต้องทำโครงการอะไรให้สังคมซะหน่อย ถ้ารอดนะฮะ เพราะ คุยกับน้องโกะแล้ว ถ้าเรารอดกันออกไปสองคน เราต้องช่วยคนอื่นอีกเยอะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ใครที่กดติดตาม อยู่ผมรบกวนก
เรียบร้อยค่ะ
ดไลค์ด้วย มีแต่คนติดตามเพจแต่ไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์เพจ ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เกือบ วันเว้นวัน เพราะฉะนั้นโควิดไม่ใช่เรื่อง ธรรมดานะครับ ทุกคนต้องดูแลตัวเองก็ดีดูแลกันสุดแล้วครับ ก็คงรอแค่วัคซีนพูดตรงๆนะฮะ คนฉีดวัคซีนก็ติดกันหมด ไม่รู้จะทำยังไง คนไม่ติดไม่ฉีดก็ติด
เราลองตรงนี้นะคะ มันจะมียาเส้นตรงนี้อยู่
ใครที่ ฝากติดตามผมขณะนี้ผมรบกวนฝาก กด ติดตามเพจนี้ด้วยครับ และคนที่ฝาก ที่คนติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์ในเพจให้ด้วยนะครับ เราจะได้ มีข้อมูลดีๆถึงกัน เป็น case study นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ <coughs> เลอะเสื้อซะแล้ว กระจายเลยฮะเลือด เพราะว่ากินวิตามินเยอะด้วยเลือดมันก็จะเยอะครับ ขอบคุณทั้ง 3,300 คนที่ชมอยู่นะครับ อยากให้ทุกคนปลอดภัยนะฮะ ผมก็จะสู้เต็มที่นะครับ ถ้าหายออกไปได้ก็ เราจะได้มีพลังในการช่วยเหลือสังคมกันมากขึ้นนะครับ ทนเจ็บหน่อยใช่คุณหมวยเจ็บเจ็บ เจ็บแต่เราก็ต้องโอเคฮะ ขออนุญาตตอนนี้อยู่คนเดียวแล้วเอาออกได้นะฮะ หายใจไม่ทัน เดี๋ยวเรามาลุ้นออกซิเจนกันนะ มาลุ้นออกซิเจนพร้อมๆกัน
คุณผู้ชายวางแขน
ให้ความรู้นะครับ ค่าออกซิเจนเป็นสิ่งสำคัญสำหรับโลกนี้ นะฮะ ถ้าใครมีเครื่องวัดค่าออกซิเจนซื้อไว้ที่บ้านก็ดีนะครับ
โอเคค่ะ
ผมแอบดูยี่ห้อไว้แล้ว
อือหือ
มีเครื่องแบบเนี้ยเนี่ยเครื่องแบบเนี้ยก็ดี เช็คออกซิเจนตัวเอง เอ้าเป็นอะไรอ่ะ อ๋อโอเค ครับผม เพราะว่าค่าออกซิเจน ถ้าต่ำกว่า 95 อันนี้เป็นข้อมูลทางการแพทย์ให้ความรู้กันเนาะโรงพยาบาลเขาให้ความรู้มาก็ส่งต่อ ก็ไม่ดีฮะ มาวันแรกนี่ผมไม่ถึงฮะยังไงก็ไม่ถึง ขออนุญาตนะครับคุณจะเห็นภาพไหวไปไหวมาเยอะหน่อย ทำได้เท่าที่ทำนะฮะ โรงพยาบาลนี้ดีมากคือไม่ให้ใครเข้ามาเกี่ยวข้องเลยยกเว้น พยาบาลอาชีพเท่านั้นแม้ทั้งคุณหมอก็ consult อยู่ข้างนอกด้วยโทรศัพท์ เดี๋ยวมาลุ้นเอาความดันดีเนาะ
อาจจะเป็นในขณะที่พูดก็เลย
ตื่นเต้น
พูดก็เลยจะนิดนึง147/94นะคะ
ความดันแกว่งนิดนึงอาจจะเป็นไม่ใช่เพราะพูดหรอกครับ
เครียด <laughs> เอาเหรอคะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นกับการเจาะแล้วก็เจาะอีกอะค่ะ ไม่สนุกกับการเจาะไงมันต้อง exciting นิดนึง
อ๋อใช่เพิ่งเจาะ เยอะไป
เอาโอเคใส่หน้ากากโทษทีคุณเข้ามาแล้วขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษขอโทษ ก่อนที่จะขออนุญาตปิดไลฟ์ ก็อัปเดตอาการก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ วันที่6แล้ว นะฮะก็เหลืออีกประมาณ9วันครับ เหลืออีกประมาณ9วัน แล้วก็ ต้องไปลุ้นผลเอาตรงกลางแล้วก็วันที่14นะครับแล้วก็ ต้อง test แอนติบอดี แล้วก็ต้อง test พลาสมา นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆนะครับ อย่าลืมสนับสนุนกันเหมือนเดิมนะ สินค้าในเครือแบรนด์นางงามทุกตัวใครอุดหนุนผมก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจ กำไรอาจจะไม่ค่อยมีแล้วช่วงนี้ ของมันเยอะ ขอให้ได้ระบายของอย่างเดียว นะครับแล้วก็ เดี๋ยวออกไปจะได้เอาเงินของทุกท่านเนี่ย ไปทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งดีกว่า ช่วยๆสังคมดีกว่านะครับ มองโลกในแง่ดีทำดีสบายใจกว่า ดีกว่าคนไม่ทำอะไรแต่ หาเรื่องไปวันๆนะฮะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่เมตตานะครับ ไปแล้วครับ วันนี้ไม่ให้ได้ดูอะไรมากมายเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอ็กซเรย์จะใช้เวลานานแล้วต้องมี พยาบาลเข้ามาประชิดตัวขออนุญาตไม่ถ่ายนะครับเพราะเนื่องจากว่าติดบุคลากรทางการแพทย์